แหวนรองแล้วก็ยางรองไม่แนบสนิทกับแผ่นกระเบื้องนะครับทำให้ น้ำรั่วซึม สวัสดีครับวันนี้ผมช่างนุ ASIA GRAND HOME พาพี่ๆทุกท่านนะครับมาอยู่บนหลังคานะครับ วันนี้ผมจะส่งงานบ้านหลังหนึ่งนะครับบ้านน็อคดาวน์สไตล์ญี่ปุ่นนะครับก่อนส่งงานผมก็ไม่ชะล่าใจนะครับก็ได้แอบขึ้นมาตรวจหลังคาด้วยตัวเองบางครั้งนะครับการก่อสร้างนะครับก็อาจจะมีหลุดรอดหรือว่ามีกรณีต่างๆที่เป็นเหตุให้น้ำรั่วโดยที่เราหาสาเหตุไม่เจอด้วยนะครับอันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่ผมขึ้นมาตรวจหลังคาแล้วผมเจออย่างนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะตรวจเช็คลำดับแรกๆที่ผมขึ้นหลังคามานะครับไม่ว่าจะเป็นหลังคาประเภทอะไรนะครับที่ใช้น็อตนะครับอย่างเคสนี้เป็นกระเบื้องพรีมานะครับหนา 6 มิลของ SCG นะครับเราใช้วิธีการยึดน็อตนะครับ
Okay.
อย่างน็อตพวกนี้สังเกตเห็นไหมครับ อย่างตัวนี้นะครับแหวนรองแล้วก็ยางรองไม่แนบสนิทกับแผ่นกระเบื้องนะครับทำให้ น้ำรั่วซึมนะครับอย่างนี้ มันอาจจะไม่ไหลในวันนี้นะครับแต่ว่าในเมื่อยางเนี่ยมีความห่างเนี่ยฝนหรือพายุหนักๆมันก็จะค่อยๆซึม น้ำจะค่อยๆซึมเข้าไปเรื่อยๆนะครับนี่เห็นไหมครับ น็อตจะไม่แนบเลยนะครับนี่ น็อตยังขยับได้อยู่ เนี่ยครับบางตัวก็แน่นบางตัวขยับได้อยู่ผมก็จะให้ช่างนะฮะแก้ไขทันทีหนักๆเลยนะครับก็คือครอบสันหลังคาเราอยู่ข้างล่างเราอาจจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปให้ดูนะครับ นี่นะครับ หนักเลยนะครับเคสนี้ โอ้โห แต่ก็ไม่สามารถหลุดลอดสายตาผมได้นะครับ เห็นไหมครับ ห่างอย่างนี้นะครับน้ำไหลโจ๊กเลยนะครับอย่างนี้ เราก็มุงหลังคาดีแล้วครอบก็แนบสนิทดีแล้วนะครับใส่เทปกันซึมแล้วนะครับอย่างนี้นะครับเทปกาวกันรั่วนะครับก็ใส่แล้วแต่ว่าทำไมยังรั่วนะครับ ก็ง่ายๆครับก็น็อตพวกนี้แหละครับ ห่างเพียงนิดเดียวนะครับน้ำจะซึม ไม่ว่าจะเป็นหลังคาไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับหรือว่าจะเป็นเมทัลชีตนะครับ หัวใจสำคัญเช่นกันนะครับก็คือน็อตกับยางรอง ต้องแนบสนิทแล้วก็แน่นนะครับ ส่วนครอบสันตะเข้นะครับก็จะต้องมีการแต่งปูนนะครับทากันซึม การแต่งปูนปิดนะครับถ้าเป็นครอบระบบเปียกนะครับ
Okay.
อย่างครอบตัวนี้เขาเรียกว่าครอบระบบเปียก ก็จะมีการแต่งปูนกันซึมต่างๆแล้วก็ทาสีทับให้ความสวยงามนะครับกลมกลืนกับตัวบ้าน พวกหน้าจั่วต่างๆนะครับ หลายๆท่านหรือว่าช่างหลายๆท่านหรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านหลายๆท่านเจอปัญหาน้ำรั่วซึมแล้วแก้ไม่จบสักทีนะครับ ก็ต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงนะครับในการตรวจสอบ ก็อย่างวันนี้นะครับก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ สั้นๆที่พี่ๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับบ้านตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านน็อกดาวน์บ้านโครงสร้างอะไรก็ตามนะครับกำชับช่างให้ดีนะครับ หรือถ้าพ่อบ้านท่านไหนสามารถปีนขึ้นไปตรวจสอบได้ ก็แนะนำให้ปีนขึ้นไปด้วยตัวเอง แต่ก็ต้องระวังนะครับ เหยียบตามแนวโครงสร้างนะครับ แนวที่เรายิงน็อตตามที่เรายึดพวกนี้คือแนวโครงสร้างแปหลังคา เราต้องเหยียบที่แปนะครับ
Okay.
เวลาจะปีนขึ้นที่มี slope ก็ต้องเหยียบที่แนวน็อตนะครับ เหยียบในร่องเหยียบในแปนะครับ สามารถเหยียบได้นะครับ พวกนี้ขอโทษด้วยนะครับ สามารถเหยียบได้ แข็งแรงนะครับ พวกนี้รับน้ำหนักคนได้สบายๆขึ้นไปตรวจสอบแล้วก็ให้ช่างมาแก้ไขให้ตรงจุด ปัญหารั่วซึมก็จะหมดไปจากบ้านพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างนุก ASIA GRAND HOME และทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะมีสารพันปัญหาเกี่ยวกับบ้านต่างๆ ผมจะมาแชร์มาเล่าให้ฟังนะครับ คลิปหน้าเจอกัน เรามีความพร้อมอย่างสูงสุดที่จะออกแบบและผลิตบ้านน็อกดาวน์ให้สามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการ ด้วยทีมงานช่างที่มีประสบการณ์สูงเฉพาะทางกว่า 30 ชีวิต พร้อมส่งมอบบ้านน็อกดาวน์คุณภาพสู่ทุกครอบครัวคุณ